วิชาคณิตศาสตร์ รหัสคหกสี่เก้าจุดสามหนึ่งถึงสี่ศูนย์ ข้อสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยของทุกจำนวนจากหนึ่งถึงร้อยที่มีหกเป็นตัวประกอบมีค่าเท่ากับข้อใด หนึ่งถึงร้อยที่มีหกเป็นตัวประกอบ หาค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ย อ่ะ หกเป็นตัวประกอบมีเลขอะไรบ้าง
สิบสอง
มีหกเป็นตัวประกอบมีเลขอะไร
หกหนึ่งหกหก
มีเลข
หก
หก
สิบสอง
สิบสอง
สิบแปด
หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่หก
ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหก
สามสิบ
หกหกสามหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด
หกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด
หกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง หกสิบสามเป็นเจ็ดสิบแปดอ๋อ
ฮะ เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดหก เออหรือเปล่า เจ็ดสิบแปด
หกสิบสาม หก
แปดสิบสี่
ฮะ
แปดสิบสี่ ไม่แปดเจ็ดสิบแปดแล้วก็แปดสิบสี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบแปดแปดสิบสี่
เจ็ดสิบแปดแล้วก็แปดสิบสี่แล้วก็
เก้าสิบ
เก้าสิบ แล้วก็
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
พอหมดละ
อ่า อ่า คราวนี้ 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 คราวนี้เอามารวมกันใช่ไหม อ่า ค่าเฉลี่ยใช่ไหม อ่า เราได้มาแล้วทุกจำนวนละ ทุกจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยที่มีหกเป็นตัวประกอบก็มีเลขเหล่านี้
มันมีกี่ตัว
เลขเหล่านี้ อ่า ต่อไป ต่อไป เราจะมาหาจำนวนรวมทั้งหมดก่อน เอาเลขทุกตัวมาบวกกัน จำนวนรวมเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนรวม หกบวกเก้าสิบหกเป็นเท่าไหร่
หกบวกเก้าสิบหกเป็นหนึ่งร้อยสอง
หนึ่งร้อยสอง เท่ากับหนึ่งร้อยสอง มีกี่ตัว เอา หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด คูณ
แปด
แปด ได้เท่ากับ
แปดร้อยสิบหก
แปดร้อยสิบหก แปดร้อยสิบหก แล้วมีกี่จำนวนเท่านี้มีกี่จำนวน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เท่าไหร่นะ
สิบหก
ก็ต้องหารด้วยจำนวนทั้งหมดคือหารด้วยสิบหก เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ แปดร้อยสิบหก หารสิบหก เป็น
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด มีคำตอบไหม มีคำตอบไหม
บีบ
นะ
เลย ข้อสอง
อืมตอบ
มัน
อ่าต่อไปข้อสามสิบสอง สามสิบสอง <coughs> ข้อใดคือผลบวกของจำนวนเต็มทุกจำนวนที่น้อยกว่าสี่สิบห้า ที่น้อยกว่าสี่สิบห้า แต่ละจำนวนมีสามเป็นตัวประกอบ อ่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่มีสามเป็นตัวประกอบก็มีเลขอะไร
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม สามสอง หก สามสามเก้า
เก้า
สามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหก
สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสี่เป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สามสิบสามเป็นสามสิบเก้าสามสิบสี่เป็นสี่สิบสอง สามสิบห้าเป็นสี่สิบห้า เอ้ยสี่สิบห้าไม่ต้อง
สี่สิบห้าไม่ต้องเพราะว่าต้องมีจำนวนที่น้อยกว่าสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าไม่ต้อง สี่สิบห้าไม่ต้อง <coughs> เอามาบวกกันเอามาบวกกัน บวกกันวิธีการบวกอีกวิธีหนึ่งก็คือ วิธียังไงนะ อ้าวอันนี้อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
กี่จำนวน
สี่สิบห้าคูณอะไรอ้าวนับ
หนึ่
หนึ่ง
งสองสาม
สอง สาม
สี
สี่่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับ
ได้เท่าไหร่
สามร้อยสิบห้า
อืม
สามร้อยสิบห้า
อืมตอบสามร้อยสิบห้า
บอกอะไรนะ
ก็ตอบสามร้อยสิบห้าใช่ไหม
ใช่
<coughs> ข้อสามสิบสาม ข้อสามสิบสามข้อใดคือค่าของเศษหนึ่งส่วน วงเล็บหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามบวกสามบวก
อุ้ย
ห้าวงเล็บเก้าลบหกยกกำลังสองหารสามลบสอง
เราจะมาทำวงอะไร
มันเป็นเลข ธรรมดาธรรมดา
แล้ว
ไม่มีอะไรพิเศษ ธรรมดาธรรมดาบวกลบคูณหารละคน
ไม่มันธรรมดายังไงมันมีเศษส่วนด้วยนะ
บวกลบคูณหารคน อ่ะ ทำธรรมดาธรรมดา อ่าตรงนี้ตรงนี้เศษหนึ่งตรงนี้คอรนอเป็นอะไร
เศษหนึ่งส่วนสอง
คอรนอเป็นอะไรตรงนี้
คอรนอเป็นห้า
คอรนอเป็นหก
เอ้ยหก
สามสอง หารสามเป็นสาม
สาม
สามคูณหนึ่งเป็นสาม
สาม
สามมาหาตรงนี้ได้สอง สองคูณหนึ่งเป็น
สอง
สอง บวกบวก
สาม
สาม บวก ห้า วงเล็บเก้าลบหกเหลือ
เก้าลบหก
ตรงนี้คือคูณกันใช่ไหม
สาม ใช่
เออเป็นสามยกกำลัง
สามกำลังสอง
สอง หารด้วยสามลบลบลบด้วยสองอ่ะ <coughs> ก็เป็นอย่างนี้อ่าต่อไปต่อไป ต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก
เศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหกใช่ไหม
ใช่
บวกสามบวก ห้า คูณสามยกกำลังสองคือ
เก้า
เก้า หาร สามลบสอง
หนึ่งส่วนหกนี่คืออะไร
เราต้อง เราต้อง เราต้องทำตรงนี้ก่อน อ่าทำบวกคูณหารให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่
หนึ่ง
ง
คูณ
คูณ
หกส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหมกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษอ่า
แล้วก็ตัดหกออก
บวก
สามบวก
สามบวก ห้าคูณเก้าเป็น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าหารสามเป็น
สิบห้า
นะ สิบห้าใช่ไหมแล้วก็ลบด้วยสองถูกไหมเก้าห้าสี่สิบห้าหารสามเป็นสิบห้าอ่าต่อไปเพราะฉะนั้นก็เป็น
ใช่ หก
หก บวกสามบวกสิบห้าลบสองเป็นเท่าไหร่
บวกสามบวก สอง หก เจ็ดแปดเก้า เก้า ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมีคำตอบไหม
ไม่รู้อ่ะ มี
มีไหม
มี
อ่าน
แล้วออกไป
ตอบยี่สิบสอง
ต้องมันรู้อ่ะ
อ่าต่อมาข้อสามสิบสี่ สามสิบสี่เมื่อ A B C D เป็นจำนวนเต็มบวก เข้าใจความความหมายของว่าจำนวนเต็มบวกเนาะ
ก็คือไม่เป็นทศนิยมไม่เป็นเศษส่วน
ไม่เป็นทศนิยมแล้วก็มีมีเป็นบวกไม่เป็นลบนะ
แล้วก็เป็นลบ
แล้ว A ยกกำลังสามอันนี้เรื่องง่ายๆนะ A ยกกำลังสามเท่ากับ A คูณ A คูณ A ถูกไหม
ถูก
อ่า A วงเล็บ B บวก C ก็เท่ากับเอา A มาคูณ B
บวกกับ A มาคูณ C
บวกมาคูณ A คูณ C เอา A คูณ C ก็เป็น A คูณ B บวก A คูณ C
ก็ D คูณ D
และ D บวก D ก็คือ สอง ดี อันนี้เป็นเรื่องที่เราเคยผ่านกันมาแล้วเป็นเรื่องง่ายๆไม่ได้ถามอะไรเขายกมาให้ดูเฉยๆถามตรงนี้ หนึ่งบวก x บวก x บวกแปดบวกหนึ่งยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสามบวกแปดยกกำลังสามเท่ากับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้า
ให้หา สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสาม ที่สำคัญคือเราต้องหา x ออกมาให้ได้ใช่ไหม
งั้นเราก็ต้องเอา
ต้องหา x ออกมาให้ได้อ่าต่อไป
x ออกมา
ต่อไป ต่อไป
หนึ่งบวก x มันมี
ตัวเลขเราจะมาไว้ด้านด้านด้านขวาหมดเลยตัวไหนที่เป็นตัวเลขนะ ทีนี้ก็เป็นอะไร x บวก x ใช่ไหม x บวก x เป็นเท่าไหร่
x บวก x เป็นสอง x
สอง x บวกกับ
x ยกกำลังสามบวก
x ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสามเป็น
x ยกกำลังหก
x ยกกำลังสามบวกกับ x ยกกำลังสามเป็น x ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสามเป็น
x ยกกำลังหกไง
ไม่ใช่
สอง x ยกกำลังสาม
เป็นสอง x ยกกำลังสาม x ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสามเท่ากับ สอง x ยกกำลังสามแต่ถ้า x ยกกำลังสามคูณ x ยกกำลังสามถ้าคูณมันถึงจะเป็น x ยกกำลังหก
ทำไมสามมันสาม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 เก้าสิ
เออ เลขคูณยกกำลังคูณกันเนี่ยเลขฐานเดียวยกกำลังคูณกันให้เอายกกำลังมา
บวกกัน
บวกกันจำไว้ให้ดีนะเราเคยผ่านมาแล้วนะเรื่องพื้นๆนะเรื่องพื้นๆอ่าต่อไป <coughs> ตัวเลขทั้งหมดย้ายมาไว้ด้านย้ายมาไว้ด้านขวามือก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งก็หนึ่งใช่ไหมต่อไปอะไรลบแปดจากบวกกลายมาเป็นลบแล้วก็ลบหนึ่งยกกำลังสามแล้วก็ลบแปดยกกำลังสามอ่าต่อไปต่อไปอ่ามันมี
อืม
สอง เอ็กซ์ เป็นตัวร่วม สอง เอ็กซ์ เป็นตัวร่วมเราดึง สอง เอ็กซ์ มาไว้ข้างนอกข้างในก็เป็น สอง เอ็กซ์ คูณอะไรได้ สอง เอ็กซ์
สอง x คูณ
คูณหนึ่งใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
สอง เอ็กซ์ คูณหนึ่งบวกบวกบวก
บวก
บวกตรงนี้เหลืออะไรเอา สอง เอ็กซ์ มาหารตรงนี้เหลืออะไร
หนึ่ง
เหลือ x ยกกำลังสอง
สองสอง อ๋อเหรอ
สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสามหารด้วย สอง เอ็กซ์ สองตัดสอง
x ตัด x
x หาร x ก็เหลือ x หาร x ยกกำลังสามก็เหลือ
x
x ยกกำลังสามคืออะไร x ยกกำลังสามคือ x คูณ x คูณ x นี่ใช่ไหม
ก็เหลือสอง x
หารด้วย x ก็คือ x ตัด x ก็เหลือ x ยกกำลังสองเท่ากับอ่าด้านนี้หนึ่งเก้าเก้าแปดลบหนึ่งลบแปดลบลบหนึ่งลบแปดลบหนึ่งยกกำลังสามเป็น
x กำลังสอง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
แปดยกกำลังสามเป็น
ห้าร้อยสิบสอง
แปดคูณกัน
สามครั้ง
สามครั้งเป็นห้าร้อยสิบสองเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเท่าไหร่
ปิด
ตรงนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่
แบบ
อ่าลบสิลบสิลบสิ
สิบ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  พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกอ่า สอง x วงเล็บหนึ่งบวก x ยกกำลังสอง อ่า ย้ายสองตรงนี้ไอ้ตรงนี้ x นะไม่ใช่คูณนะย้ายสองมาไว้ด้านนี้ ตรงนี้ก็เหลือ x หนึ่งบวก x ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งสี่เจ็ดหกย้ายสองมาไว้ด้านนี้ซึ่งเป็นตัวคูณอยู่ก็เป็น
หาร
หารเป็นเท่าไหร่นะ
เป็น เจ็ด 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 เจ็ดร้อยสามสิบแปด
นะเอาเอาเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยสามสิบแปดไง
เจ็ดร้อยสามสิบแปด ต่อไปต่อไปน้องว่า x ควรจะเป็นอะไรที่มันคูณมันมันใช้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเจ็ดร้อยสามสิบแปด x ควรจะเป็นอะไร เดาตัวนี้มันไม่มีวิธีการหาไม่มีวิธีการหา
เอา เอาเอา
มันน่าจะเป็นเลขอะไร มันน่าจะเป็นเลขเราสุ่มเลย เราสุ่มเลย เอาเลขห้า เอาเลขห้านะ ลอง x เป็นเท่ากับห้านะ ลองนะ
เอาสิบแปด
x เท่ากับห้า ลองดูนะ เป็น ห้า หนึ่งบวกห้ายกกำลังสอง เท่ากับเจ็ดร้อยสามสิบแปดไหมนะ อ่า ห้ายกกำลังสองเป็น
ห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
โอ๊ย
ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็น
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ยี่สิบหกคูณกับห้าเป็นเท่าไหร่อ้าวดูสิคูณสิ
ห้าหก ห้าหกสามสิบโอ้ไม่ใช่แล้วมั้งไม่น่าใช่ละ
ได้ไหมถึงไหม
ไม่ได้
ไม่ถึงใช่ไหม ไม่ถึงเอาใหม่ลองเป็นเจ็ดลองเป็นเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ห้าสิบ
เจ็ด
ไม่ใช่อ่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
มันได้แค่สองร้อยห้าสิบเอง
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเป็นห้าสิบห้าสิบคูณเจ็ดเป็นสามร้อยห้าสิบไม่ได้ อ่าลองเป็น
เป็นสิบไม่
ลอง ลองเป็นเก้าที่ลองเป็นเก้า
เป็นสิบ เป็นสิบสอง
เก้าเก้าอ้าว
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดสิบสอง
แปดสิบสอง
แปดสิบสองคูณเก้าเป็น
เจ็ดร้อยสามสิบแปด
พอดีเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยต้องใช้วิธีการสุ่มแบบนี้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น
โอ้สมจริงจังเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้น x เท่ากับ เก้า
จบกัน
x เท่ากับเก้า
จบละ สอง
เพราะฉะนั้นเอา x มาแทนตรงนี้
คูณเก้า
x มาแทนตรงนี้ สอง x ยกกำลังสองบวกสามก็เป็นสอง
เก้ายกกำลังสอง
คูณเก้ายกกำลังสอง
บวกสาม
บวกสาม เก้า
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบสี
แปดสิบเอ็ด คูณสองเป็น
่ แปดสิบเอ็ดคูณสองเป็นร้อยสิบหกเอ้ย
เท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองหรือเปล่า
เท่าไหร่เอาคูณดิ
ร้อยหกสิบสอง
ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสองบวกสามเป็น
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้ามีคำตอบไหม
โอ้ยมองไม่เออ
ร้อยหกสิบห้า ตอบร้อยหกสิบห้า
เก็บติ่ง
อ่ะข้อสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้ากำหนดให้ A คูณ B คูณ C คูณ D คูณ E เท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งแต่ถ้านำเอา A B C D E มาเรียงกันเป็นห้าหลัก มาเรียงกันนะตอนนี้เราไม่รู้ว่า A เป็นเลขอะไร B เป็นเลขอะไร แต่ละแต่ละตัวนี้เป็นเลขอะไรไม่รู้ แต่เอามาเรียงกันแล้วให้มันมีค่ามากที่สุด ให้มีค่ามากที่สุด ไอ้คำว่ามีค่ามากที่สุดนี่หมายความว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีมันมีนะ มันมีเลขเก้า แปด เจ็ด หก ห้า เราจะเรียงแบบไหน เรียง
เก้าแปดเจ็ด
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้ อันไหนมากสุด
เก้าแปดเจ็ด
นั่นก็คือตัวเลขตัวแรกต้องมาก
กว่า
มากกว่าตัวนี้ ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ใช่ไหมเออ มันถึงจะมีค่ามากสุด คือหลัก หลักเนี้ย หลักหน่วยต้องน้อยกว่าหลักสิบ หลักสิบต้องน้อยกว่าหลักร้อย หลักร้อยต้องน้อยกว่าหลักพัน หลักพันต้องน้อยกว่าหลักหมื่น มันถึงจะมีค่ามากสุด อ่ะ ต่อไป ต่อไป เราไม่รู้ว่า A B C D E มีค่าเท่าไหร่ แต่มันมีค่าเท่านี้ เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันก็คือเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ต่อไป เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มัน มัน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้ไหม
ไม่ไม่รู้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมีห้าหลัก ตรงนี้มีห้าหลัก ตรงนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลัก ไม่ได้
ก็เจ็ดหกห้าสี่สามไง
มันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากัน อ่ะ ต่อไป เราจะมายุบตัวนี้ให้มันเป็นห้าหลัก เราจะมาทำตัวนี้ให้เป็นห้าหลัก อ้าว A คูณ B คูณ C คูณ D คูณ E เท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดคูณหก มันเกิดมาจากอะไรคูณกัน
สาม
สาม คูณกับสอง อ่า ห้า เกิดจากห้าตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
สี่ เกิดจาก
สองสอง
สอง คูณสอง สาม คูณสอง หนึ่ง เอามาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราอยากจะให้มันมีค่ามากสุด เราอยากจะให้มันมีค่ามากสุด มันสามารถที่จะเป็นเลขเก้าได้ไหม
อื
เป็นเลขเก้าได้ไหม
ม
เป็นเลขเก้าได้ไหม ก็สามคูณกับสามใช่ไหม เป็น
เก้า
เก้าอ่าเก้าคูณกับอะไรอีก ให้ได้ห้าตัวนะเหลืออีกสี่ตัว เก้า อ่าสมมุติ
แปด
แปดได้ไหม
สองสองสี่สี่สอง
แปดแปดก็มีหนึ่งสองสามแปด
สี่ เออ
แล้วก็ เจ็ดใช่ไหม
ใช่
เจ็ด เราเหลืออะไรกัน
เราเหลือละอ่าอ่าไม่มีละ
เหลืออะไร
เราเหลือหก
ห้า ห้าใช่ไหม
ใช่
ห้า แล้วก็เหลือ
สอง
สอง
เก้าแปดเจ็ดห้าสอง
ถ้าเอามาใส่ตรงนี้ก็เป็นเก้าแปดเจ็ดห้าสองมากสุดไหม มากสุด มากสุด เพราะฉะนั้นเรา เราก็ได้มาแล้ว A เท่ากับเก้า B เท่ากับแปด C เท่ากับเจ็ด D เท่ากับห้า E เท่ากับสองแล้วเขาบอกว่า A B C D E เป็นเท่าไหร่ก็ A บวก B บวก C บวก D บวก E ก็เท่ากับเก้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกห้าบวก
สอง
บวกสองเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ตอบสิ
สิบสี่บวกสิบหกเอ้ย สิบสี่บวกสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด
ตอบ
สามเอ็ด
มีคำตอบไหม
มี
สามสิบเอ็ด ตอบ ห้าข้อ